กรุงเทพมหานครจับมือฟูกุโอกะเปิดงาน Fukuoka Fair ฉลอง 18 ปีเมืองพี่เมืองน้อง ชวนสัมผัสวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นจัดเต็มความสนุก กรุงเทพมหานครร่วมมือกับจังหวัดฟูกุโอกะประเทศญี่ปุ่น เปิดงาน Fukuoka Fair in Bangkok เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องที่มีมายาวนานกว่า 18 ปี ระหว่างกรุงเทพและจังหวัดฟุกุโอกะ โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-24 พฤศจิกายน 2567 ณ ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา งานนี้ได้รับเกียรติจากนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายฮัตโตริ เซทาโร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดฟุกุโอกะ เป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ร่วมด้วยผู้แทนคนสำคัญจากจังหวัดฟุกุโอกะ และฝ่ายไทย นายสุรจิตต์ พงษ์สิงห์วิทยา ประธานสภากรุงเทพมหานคร และนายโอตากะ มาซาโตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย พร้อมด้วยตัวแทนผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดฟุกุโอกะอีกด้วย